สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้หมอก็มีความรู้ดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะวันนี้จะพูดถึง CBD กับผิวหนังนะคะ CBD ถ้าใช้หยดใต้ลิ้นหรือว่าทาเฉพาะจุดไปบนผิวหนังหรือเล็บเนี่ยจะช่วยบำรุงผิวหนังและเล็บนะคะ CBD ใช้รักษาสิวนะคะรักษาสิวอักเสบนะคะเพราะว่า CBD เนี่ยจะไปลดการผลิตไขมันของต่อมไขมันนะคะแล้วก็ลดการอักเสบนะคะแล้วก็ฆ่าเชื้อราฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะทำให้สิวเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะแล้วยังช่วยรักษาแผลเป็นที่เกิดจากสิวได้ด้วยนะคะ CBD ใช้รักษาผื่นแพ้ผื่นคันผื่นผิวหนังแล้วก็ผิวหนังอักเสบทั้งหลายนะคะเพราะว่า CBD จะไปลดการอักเสบแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะคะ CBD ใช้รักษาสะเก็ดเงินนะคะเพราะว่า CBD เนี่ยจะไปลดอัตราการผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ลดการอักเสบนะคะแล้วก็ยังช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ CBD เนี่ยเมื่อใช้กับผมร่วงนะคะโดยทาลงไปบริเวณที่ผมร่วงนะคะเป็นเวลา 6 เดือนนะคะจะพบว่ามีผมใหม่เกิดขึ้นนะคะก็ขอฝากความรู้ดีๆไว้เท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย